สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม SLAMDUNK นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับภาพสูงสุดนะครับผม นี่ภาพสูงสุด ตอนแรกเราจะปรับไม่ได้นะครับ บางคนจะปรับไม่ได้ครับ มันจะขึ้นแบบนี้ โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่รองรับ เอฟ พี เอส นี้นะครับผม อันนี้สำหรับคนที่เล่นบน Monitor นะครับ อันนี้ผมก็เล่นผ่าน BlueStacks นะครับผม เราดูครับ เราดูไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่โปรแกรมนะครับ เลื่อนลงมา นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวแรกจะเป็นแค่ หกสิบ นะครับ แล้วก็ติ๊กลงไป เลื่อนลงไปเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ ใช่ครับ แล้วเราก็ปิดโปรแกรมเปิดใหม่นะฮะ นี่ฮะ
頑張れば
หลังจากเรา
きっといい試合ができるようになるわよ。
ปิดโปรแกรมเปิดโปรแกรมใหม่นะครับผม เรามาลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่า มาดูครับ นี่นี่ก็ได้แล้วนะครับผม นี่ เรียบร้อยนะครับผม สำหรับใครยังทำไม่ได้ก็ลองไปทำกันดูนะครับผม นี่ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม